สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพรรณ ศรีทวีกาศนะคะ คณะศึกษาศาสตร์และนวัตกรรมการศึกษา สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปชั้นปีที่สี่นะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะมาแนะนำเนื้อหาเกี่ยวกับรายวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องประโยชน์ของหินนะคะ ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าหินในโลกของเรานะคะ มีหลายชนิด มีหลายประเภทนะคะ และประโยชน์ของหินนะคะ มีมากมายหลายชนิดค่ะ เช่น หินปูนนะคะ หินปูนนะคะจะทำรางรถไฟ ทำพื้น หรือสิ่งก่อสร้างนะคะ ส่วนหินอ่อนนะคะ หินอ่อนจะเป็นหินประดับนะคะ ที่ทำกรอบรูปหรือทำต่างๆที่สวยงามค่ะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าประโยชน์ของหินมีอะไรบ้าง นั้นติดตามตอนต่อไปเลยค่ะ
อ่า วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องหินหรือประโยชน์ของหินแต่ละชนิดนะคะ เรามาดูกันว่าหินแต่ละชนิดจะมีลักษณะหรือประโยชน์ยังไงกันบ้าง เรามารู้จักประเภทของหินแต่ละชนิดกันเลยนะคะ แต่ละชนิดจะมีลักษณะยังไง มีประโยชน์ยังไงบ้างกับโลกมนุษย์ของเรา หินเป็นของแข็งที่เกิดตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารผสมที่เกิดการก่อตัวแน่นของแร่ตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไป เราสามารถจำแนกหิน ออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีหินอัคนี หินตะกอน หรือหินแปรนั่นเองค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าประเภทของหินมีอะไรกันบ้าง แล้วลักษณะของหินแต่ละชนิดจะแตกต่างกันยังไง หินอันดับแรกนะคะก็คือหินอัคนีค่ะ หินอัคนีจะเกิดจากการเย็นตัวและการแข็งตัวของหินหนืดที่ร้อนจัด ซึ่งอาจเย็นตัวภายในเปลือกโลกหรือนอกเปลือกโลกก็ได้นะคะ เช่นหินแกรนิต หินแกลบโบ ส่วนหินที่สองนะคะก็คือหินตะกอน หินตะกอนคือหินที่เกิดจากสิ่งต่างๆ เช่น เศษหิน กรวด ทราย มาทับถมกัน ซึ่งพบที่ซากดึกดำบรรพ์ เช่น หินกรวดมน หินทราย หินดินดาน หินปูนนั่นเองค่ะ และหินสุดท้ายนะคะ ก็คือหินแปรค่ะ หินแปรจะเกิดจากหินอัคนีหรือหินตะกอน ได้รับความร้อนและแรงกดดันจน ได้รับความร้อนและแรงกดดันสูงจนเปลี่ยนเป็นหินชนิดอื่นๆ เช่น หินไนท์ หินอ่อน หินชนวน เรามาดูประโยชน์ของหินแต่ละชนิดกันนะคะว่าจะมีประโยชน์ยังไง หรือใช้ในชีวิตประจำวันของโลกมนุษย์เรายังไงบ้าง ประโยชน์ของหินอันดับแรกนะคะ ก็คือหินอัคนีชนิดหินแกรนิตนะคะ หินแกรนิตเกิดจากการเย็นตัวช้าๆของแมกมาเป็นผลึกขนาดใหญ่แวววาวสวยงามมีสีอ่อนแข็ง ทนทานต่อการผุกร่อนนะคะ ใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างประดับอาคาร ปูพื้นหรือทำอนุสาวรีย์ค่ะ หินอันดับที่สองนะคะก็คือหินตะกอน ประเภทของหินก็คือหินกรวดมนนะคะ เกิดจากตะกอนของกรวดหรือเศษหินขนาดใหญ่ เนื้อหยาบประกอบด้วยเศษหินและเศษแร่ขนาดใหญ่นะคะ แข็งแกร่งทนทาน ใช้ประโยชน์ทำถนนในบ้าน หรือทำการก่อสร้างนั่นเองค่ะ เราไปดูประโยชน์ของหินอันดับสุดท้ายนะคะ ก็คือหินแกรนิตค่ะ ประเภทของหินคือหินชนวน แปรสภาพจากหินดินดาน เนื้อจะแน่นละเอียด ผิวเรียบเป็นสีมัน สีเข้ม บางแตกรอยแยกได้ค่ะ ใช้ทำมุ้งหลังใช้ทำปูพื้นทางเดินหรือทำแผ่นกันความร้อนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะ ว่าลักษณะของหินและประโยชน์ของหินมีอะไรบ้าง หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในคลิปนี้หรือข้อสอบจะอยู่ในไดร์ของครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้ที่ Facebook ข้างล่างเลยค่ะ วันนี้ครูก็จบการนำเสนอแล้ว บ๊ายบายค่ะ